สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ลาบทะเลแซ่บ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำลาบทะเลแซ่บ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กุ้งขาว 5 ตัว หมึกไข่ 2 ตัว น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ลูก น้ำเชื่อม 1 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย 2 ต้น ผักชีฝรั่งซอย 1 ต้น ผงนัว 1 ช้อนชา พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ สาระแหน่ 1 ถ้วย พริกจินดาแดงและเขียว 5 เม็ด หอมแดงซอย 5 หัว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการ บั้ง หมึกก่อนนะครับ เมื่อบั้งหมึกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ นำหมึกและกุ้ง ไปทำการลวก ก่อนนะครับ นี่ก็คือหมึกและกุ้งที่เราเตรียมใส่จานไว้ ตั้งน้ำรอให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะนำหมึกและกุ้ง ลงไปทำการลวกก่อนนะครับ ปล่อยตั้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยจะนำ กุ้งและหมึก ขึ้นพักใส่จานเอาไว้นะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการทำลาบทะเลแซ่บนะครับ ก็ใช้เวลาลวกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยจะนำ หมึกและกุ้ง ขึ้นพักใส่จานเอาไว้นะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ตัก กุ้งและหมึก ขึ้นพัก สะเด็ดน้ำใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ สำหรับการทำ ลาบทะเลแซ่บ นะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมาก และก็ไม่ยุ่งยากมาก นะครับ นี่เราก็ตักขึ้น สะเด็ดน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะ พักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือกุ้งและหมึกที่เรานำขึ้นใส่จานเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราไปปรุงน้ำ ลาบกันก่อนนะครับ นำน้ำเชื่อมใส่ลงไปในชามนะครับ ตามด้วยพริกป่น แล้วก็น้ำปลานะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ผงนัวนะครับใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมๆนะครับใส่ลงไป แล้วก็คนให้ทั้งหมด ละลายเข้ากันนะครับ เมื่อเราคนทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับ ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมเพิ่มทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกุ้งและหมึกที่เราลวกไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้า ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กุ้งและหมึกเรา คลุกเข้ากับ น้ำลาบของเรานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ ผัก ที่เราซอยไว้ใส่ลงไปนะครับ ก็จะมี พริกจินดาแดงและเขียว ต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็ หอมแดงนะครับใส่ลงไป นี่เมื่อเราใส่ลงไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เติมน้ำมะนาวนะครับ ใส่ลงไป รายละเอียดวัตถุดิบผมจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ ชมกันได้นะครับว่าวัตถุดิบในการทำ มีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ นี่เมื่อเราคลุกเคล้าทั้งหมด เข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบสะระแหน่สักเล็กน้อยนะครับ ก็เพิ่มความหอมให้กับ ลาบทะเลของเรานะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เมนู ลาบทะเลแซ่บของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ชิมรสชาติดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าที่เราปรุงไปได้ที่หรือยังนะครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียม ตักลงจาน เตรียมเสิร์ฟกันต่อเลยนะครับ กับเมนูลาบทะเลแซ่บ ก็เตรียมจานเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัก ลาบทะเลแซ่บเราใส่ลงจาน เตรียมเสิร์ฟกันต่อไปนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามกันดูว่าเมนูหน้า นายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนูอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีกนะครับ และสุดท้ายเราก็จะโรยด้วยสะระแหน่ เพิ่มสีสัน สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ